ช่วงนี้นะคะบรรยากาศการลงทุนค่อนข้างผันผวนแล้วค่ะแต่ว่าถ้าเราลองมาดูเนี่ยตลาดหุ้นไทยค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะกว่าภูมิภาคนะคะและแนวโน้มก็สามารถที่จะพยุงตัวได้เช้าวันนี้เนี่ยบวกเพิ่มขึ้นมาล่าสุด
ครับผม
สิบสอง จุดนะคะแนวโน้มการลงทุนจะไปต่อมากน้อยแค่ไหนค่ะติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณสุโชติ ธีรวรรณรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณสุโชติค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับเผลอแป๊บเดียวหุ้นไทยพยายามจะกลับมา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อีกแล้ว มองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างเราต้องระมัดระวังผลการประชุมเฟดที่จะออกในช่วงสักคืนกลางดึกคืนวันพุธไหมฮะ
ครับ ก็ยังคงเป็นประเด็นอยู่นะครับ ที่ทำให้ทางฝ่าย Research เค จี ไอ วันนี้เนี่ยเรามองว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะเป็นลักษณะการ Sideway ต่อนะครับ การฟื้นตัวน่าจะยัง upside ไม่เปิดมากนักนะครับ เรายังคงมองอยู่ในกรอบแคบๆอยู่นะครับ โดยผมมองแนวรับก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ แนวต้านคือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ เพื่อรอนะครับในเรื่องของผลการประชุมเฟดในคืนวันพุธนี้นะครับ ซึ่งนอกเหนือจากในเรื่องของการตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดเนี่ยนะครับ มันจะมีไฮไลท์อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะครับ ก็คือในเรื่องของการเปิดเผย dot plot chart นะครับ ซึ่งจะเป็นแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งมันจะมีนัยสำคัญสำหรับนักลงทุนนะครับ ที่จะกำหนดในเรื่องของพอร์ตการลงทุนสำหรับปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้วันสองวันนี้นะครับ เชื่อว่าน่าจะเปิดฝั่งการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะที่เล่นเก็งกำไรเป็นหุ้นบางกลุ่มบางตัวที่อาจจะมี story ที่หนุนจริงๆ แล้วก็ในเชิงของ valuation ที่ดีจริงๆนะครับ
ค่ะถ้าเรามองไปในระยะกลางถึงยาวบ้างล่ะคะแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ Sideway เพื่อที่จะขึ้นหรือว่า Sideway เพื่อที่จะลงคะเรามองประเมินสถานการณ์ไงบ้างอะค่ะ
ครับ ในภาพระยะกลางนะครับ จนถึงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าก่อนนะครับ ทางฝ่าย Research เค จี ไอ เรามองว่านะครับ ช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ย ก็จะเป็นช่วงการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดที่ค่อนข้างจะเป็นการใช้ยาแรงรอบท้ายๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของเดือนนี้นะครับ จนตอนนี้จนถึงเดือนหน้าอาจจะเป็นลักษณะที่มีการพักตัวอยู่บ้างสำหรับตลาดหุ้นไทยสำหรับช่วงปลายปีนะครับ เชื่อว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว หุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกสถาบันการเงินธนาคารพาณิชย์ต่างๆ หรือประกันภัย
อืม
นะครับ น่าจะเป็นกลุ่มที่หนุนตลาดขึ้นมาได้นะครับ ทำให้ เซ็ต Index เนี่ยน่าจะแข็งกว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคทางฝั่งตะวันตกนะครับ ที่ต้องบอกว่าแนวโน้มเศรษฐกิจของเขาเนี่ยอยู่ในแนวโน้มที่ค่อนข้างจะเป็นลักษณะการชะลอตัวต่อเนื่องนะครับ ก็จะตรงข้ามกับทางฝั่งไทยที่น่าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ
อืมปลายปี เค จี ไอ เรามองเป้าดัชนีไว้ไกลมากน้อยแค่ไหนอะครับ
ครับ ต้องบอกว่าเราเป็นเป้ากลางปีหน้าละกันนะครับ เราให้เป้าหมายอยู่ที่บริเวณ
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย จุด
อืม
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการคำนึงถึงในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับ มีการปรับ re-rate ในส่วนของตัว พี อี ratio ลงมาแล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวประมาณการกำไรเนี่ย ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยปีหน้าประมาณการกำไรเรามองไว้ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ domestic นะครับ
อืม ตอนนี้มีหุ้นแนะนำมี top pick เป็นพิเศษสำหรับนักลงทุนไหมครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับหุ้นตอนนี้ก็คงจะเป็นตัวที่มี story เฉพาะตัวก่อนก็คือหุ้นในกลุ่มที่เราเห็นแล้วเมื่อว่าว่าเมื่อวานนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งกว่าตลาดนะครับก็คือหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าย้ำนะฮะขอเป็นการท่องเที่ยวที่เน้นในประเทศนะครับเพราะเราเห็นแล้วว่าจะมีแรง switching จากการท่องเที่ยวที่อยู่ทางฝั่งต่างประเทศเนี่ยมาอิงกับตัวที่เกี่ยวข้องกับในไทยมากขึ้น
อือฮะ
นะครับตัวอย่างตัวยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวโรงแรมนะครับผมขอเป็นตัวที่อิงกับการท่องเที่ยวในประเทศอย่างตัวเอราวัณหรืออีอาร์
ครับ
ดับเบิลยู นะครับก็จะดูเป็นหุ้นที่น่าจะสอดคล้องกับธีมการลงทุนในช่วงนี้นะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวของไทยก็ถือว่าค่อนข้างจะเด่นกว่าต่างประเทศจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแรกที่น่าสนใจนะครับตัวที่สองนะครับที่ผมมองนะครับก็จะเป็นตัว
อืม
Land and House นะครับ แอล เอช นะครับตอนนี้เนี่ยโครงการอสังหาถือว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะ หนุนในส่วนของธุรกิจที่เป็นลักษณะของ hospitality ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรมนะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มอีกสองกลุ่มที่ผมมองว่ายังน่าสนใจอยู่นะครับก็คือหุ้นที่เกาะกับธีมการขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็คือหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับก็ตัวหลักของกลุ่มไปเลยนะครับผมก็เลือกเป็นตัว
ครับ
K-Bank นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือหุ้นในกลุ่มประกันนะครับผมขอเป็นตัวที่พักฐานลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัว บี แอล เอ นะครับ
อืม
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ ปีหน้าลุ้นเป้า หนึ่งพันแปดร้อย จุดกันนะครับ จากมุมมองของ เค จี ไอ